อันนี้เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่ผมทำขึ้นมานะครับ ลองเล่นดูได้ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการตอบคำถามที่อยู่ในข้อมูล พี ดี เอฟ ให้เราได้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบทำเร็วๆเนาะลองดูว่ามันทำได้จริงอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า วิธีการนะครับก็คือเราต้องอัปโหลดไฟล์เข้าไป อย่างเช่นผมมีไฟล์สักไฟล์หนึ่ง อันนี้เป็นประกาศของมหาวิทยาลัยนะครับ เราไปดูประกาศกันก่อนอ่ะมันเป็นประกาศเรื่องบัณฑิตวิทยาลัยนะครับ ไม่โดนเรื่องหลักเกณฑ์การตีพิมพ์เนาะทีนี้หลักการการทำงานของมันนะครับ มันก็จะไปแปลงไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ให้เป็นไฟล์ text แล้วเอา text เนี่ยไปประมวลผลนะครับอ่าตอนเนี้ยมันจะต้องซอยข้อความเป็นเราเรียกว่าเป็น chunk chunk ถ้าข้อความเราจะใหญ่มากแค่ไหนมันก็จะซอยออกมาเป็นส่วนย่อยๆ ที่เรียกว่า chunk นะครับเรามาลองใช้มันดูนิดหนึ่งนะครับ ไปไหนแล้วอ่าอับดุลเลาะอ่ะผมใส่เข้าไปแล้วนะครับพอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราต้องกด process พี ดี เอฟ ทีหนึ่งนะครับ มันก็จะบอกว่ามีอยู่ห้า chunk ก็คือถ้าไม่เกินสิบอันนี้จะถามได้ เราก็ถามว่าอ่าเอกสารนี้เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ ไม่รู้จะตอบได้ไหมนะ ต้องลุ้นกันอ่ะเขาก็จะตอบว่ามันเกี่ยวกับนโยบายขั้นตอนการตีพิมพ์วิทยานิพนธ์ปริญญาเอกที่มหิดลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า จะจะจบเอกได้ต้องวารสารวารสารที่ตีพิมพ์ ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรเราจะพิมพ์แค่วารสารเฉยๆไม่ได้นะ มันจะไม่เก็ตนะ เอาให้มันรู้เรื่องหน่อยนะครับ เขาก็จะไปประมวลมา อ่ารอดูซิเขาประมวลได้ไหมอ่าเขาก็จะบอกว่าวารสารที่ใช้ที่มีต้องมีคุณสมบัติดังนี้ปึ๊บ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 อ่า อันนี้เขาก็จะไปดูจากจากที่อยู่ในข้อความนั้นนะ แล้วมาประมวลแล้วก็ตอบให้เรานะครับ เราก็จะเห็นว่าเออมันตอบได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อมันว่าอับดุล พี ดี เอฟ ลองลองไปเล่นดูได้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือเราใช้ เอ ไอ มาช่วยตอบคำถามได้ ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะตอบแม่น มันจะเหมาะกว่าการที่เราจะให้มันไปตอบเรื่องทั้งโลกนี้นะครับ อันนี้คือการใช้งานมัน